หรับโปรแกรม OFFSET นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานทั้งหมดกี่รูปแบบนั้นนะคะ เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะหนึ่งจะมาแนะนำการใช้งานโปรแกรม OFFSET ค่ะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ GOWIN รุ่น TKS-302R มือ 2 ค่ะ ค่ะและสำหรับโปรแกรม OFFSET นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานทั้งหมดกี่รูปแบบนั้นนะคะ เราไปรับชมกันในคลิปเลยค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การเข้าใช้งานโปรแกรม OFFSET นะคะ ให้เราค่ะกดเข้าที่ปุ่มวัดระยะค่ะ จากนั้นนะคะให้กดเปลี่ยนหน้าเพจค่ะ ไปยังหน้าที่ 2 ค่ะ โปรแกรม OFFSET นะคะจะอยู่ที่ F1 ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรแกรม OFFSET นะคะ เขาจะมีให้เราเลือกใช้งานนะคะ ทั้งหมดนะคะ 4 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกนะคะที่ F1 นะคะจะเป็น Angle Offset นะคะ F2 ค่ะก็จะเป็น Dist Offset ค่ะ ส่วนที่ F3 นะคะจะเป็น Pan Offset นะคะ และในหน้าที่ 2 นะคะ ที่ F1 นะคะจะตรงกับ Column Offset ค่ะ และสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เราจะสาธิตกันที่ Angle Offset ก่อนนะคะ ให้กดเข้าที่ F1 ค่ะ สำหรับโปรแกรม Angle Offset นะคะ ก็คือโปรแกรมการหาค่าระยะราบของจุดกึ่งกลางของวัตถุนะคะ โดยที่เรานะคะไม่สามารถทำการรังวัดนะคะ ไปณจุดกึ่งกลางของวัตถุนั้นได้โดยตรงค่ะ แต่เรานะคะจะทำการรังวัดนะคะ ไปยังเป้าปริซึมนะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุแทนค่ะ ค่ะและคลิปวันนี้นะคะ เราจะมาหาค่าจุดกึ่งกลางของประตูภายในร้านกันนะคะ ค่ะให้เราเล็งตัวกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมของเรานะคะ ที่นำมาวางในตำแหน่งด้านหน้าของวัตถุนะคะ จากนั้นค่ะให้กด Mask เทียบ 1 ค่ะ ค่ะตัวกล้องนะคะเขาจะคำนวณเป็นค่าระยะราบนะคะ จากจุดตั้งกล้องนะคะ ไปยังเป้าปริซึมมาให้เราก่อนนะคะ ให้เราดูที่ค่า HD นะคะ จะเป็นค่าระยะราบของเราค่ะ จะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ 60 เซน 9 มิลค่ะ หากเราต้องการดูค่าอื่นๆนะคะ ให้กดที่ปุ่มวัดระยะอีกครั้งค่ะ นี่ก็จะเป็นค่าระยะแนวดิ่งของเรานะคะ กดอีกหนึ่งครั้งนะคะ SD ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นค่า slope ของเรานั่นเองค่ะ เรายังสามารถนะคะเรียกดูค่าพิกัดของจุดกึ่งกลางของวัตถุตรงนั้นได้นะคะ โดยกดที่ปุ่มวัดค่าพิกัดค่ะ ค่ะ เขาก็จะขึ้นเป็นค่าพิกัด N มาให้เรานะคะ หากเรากดอีกครั้งนะคะ ก็จะเป็นค่าพิกัด E ค่ะ และนี่ก็จะเป็นค่าพิกัด Z ของเรานะคะ หากเราต้องการหาค่าระยะราบจุดกึ่งกลางของวัตถุในจุดถัดไปนะคะ ก็ให้กด next เทียบ 1 ค่ะ และสามารถทำตามขั้นตอนเดิมได้เลยนะคะ ค่ะ และสำหรับการเข้าใช้งานโปรแกรม Angle OFFSET นะคะ ก็มีอยู่เพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ และนั่นก็เป็นขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรม Angle OFFSET นะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือ 1 หรือมือ 2 นะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่โชว์รูมพีนัมเบอร์วันจังหวัดสมุทรปราการค่ะ หรือจะเป็นร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตนะคะ ร้านจะตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซแม็กแวลูรังสิตคลอง 2 ค่ะ หากไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้า และสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ 02-181-6844 หรือจะ add ไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะ แล้วสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรอีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ